สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณบ้านบึงนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนัวๆนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
กลมกล่อมมาดูกันค่ะว่าทำยังไง
โรดไปโรงพยาบาลสองรอบ
มาดูนะคะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง วันนี้เราใช้ไวๆเส้นหมี่ นำไปแช่น้ำพักไว้ค่ะ ค่ะ เรามาหั่นหัวไชเท้านะคะ แต่ตอนนี้เราตั้งน้ำให้เดือดอยู่นะคะ รอให้เดือดเราก็จะใส่ หนวดหมึกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ นำหัวไชเท้าลงไปนะคะ ต้ม เราจะใช้รสดีครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำซุปฟ้าไทยนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ โอเคค่ะ การทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณบ้านบึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียม
มีเส้นหมี่นะคะ
วัตถุดิบว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะวันนี้
มี ถั่วงอกนะคะ แล้วก็มี
ค่ะเส้นหมี่ไวๆนะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นนะคะมีปลาเส้นนะคะ
ปลาเส้นนะคะ แล้วก็ มี
แล้วก็มีตั้งฉ่ายนะคะอันนี้เป็น
เอ่อ อกไก่ฉีกนะคะ ตั้งฉ่ายนะคะ
ไก่ฉีกจะใส่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้ง มีกุ้ยช่ายมี
กุ้งแห้งนะคะสูตร บ้านบึงสูตรโบราณนี้ต้องมีกุ้งแห้งนะคะมีกระเทียมเจียว
ผักชีนะคะ กระเทียมดอง
นะคะ
กระเทียมเจียว
แล้วก็ มี ขั้นตอนต่อไปจ้า เราจะต้มน้ำนะคะ เพื่อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ กับผักเส้นยาวหน่อย เราก็ตัดให้สั้นหน่อยนะคะ จะได้สะดวกในการรับประทานนะคะ จะได้ไม่ยาวจนเกินไปค่ะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอะไรเราก็ใส่ลงไป มีลูกชิ้น มีหมึกนะคะ สด แล้วก็ หมึกเส้นนะคะ แล้วก็ ไก่ มีอะไรเราก็ใส่ลงไปค่ะ ท่านที่ดูคลิปนะคะ ติชมเข้ามาได้นะคะ หรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะ คำแนะนำอะไรดีๆ ก็มาแบ่งปันกันนะคะ ค่ะ ทำไม่ยากอย่างที่คิด สูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรบ้านบึงนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ จบขั้นตอนพร้อมเสิร์ฟจ้า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณพร้อมเสิร์ฟจ้าเพื่อนๆ
สูตรบ้านบึง โอ้ยน่ากินมากเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ
เดือดปุดๆ
คลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
คนต้องระวังตัวนะเว้ยเดี๋ยวเที่ยวไปพูดเรื่องนี้ที่ไหนอ่ะ
โรดไปโรงพยาบาลสองรอบ